สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Chickypie ค่ะ วันนี้นะคะ เมนูของเราก็คือหัวหมูย่างบาร์บีคิวค่ะ เราจะมาดูกันเลยว่าอ่า Chickypie จะกินได้หมดไหมคะ แล้วก็อ่าวิดีโอนี้นะคะทำเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ อยากให้ดูกันเยอะๆค่ะ โอเค ว้าว คนอย่าง Chickypie นะคะ ชอบกินบาร์บีคิวที่มันไม่ไหม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะทำให้อร่อย แล้วก็ทำโอ้ยมันหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อืม นี่ค่ะไหม้นิดนึงมันก็จะอร่อยมากโอ้ยชอบ น่ารัก โอเค เราได้หมูหัวหมูย่างบาร์บีคิวแล้วนะคะ ประมาณ ห้า กิโล แล้วดูข้างในค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ ขนมปังนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายส์ นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ บาร์บีคิวซอส โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า ห้า กิโล โอเค อย่าช้า เราเริ่มกันเลย จะกินยังไงอะ How to eat อะ นี่มีมันมีไขมันหนาเลย อืม อืม เหนียวอ่ะ อร่อย โอเคมันมันเหนียวเหนียวนิดนึงแต่มันอร่อยนะต้อง สงสัยต้องกินกับซอสโอเคลองชิมกับซอสนะคะ อืม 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 รู้สึกเลี่ยนอ่ะอยากอ้วกอ่ะ โอ้ยมันหนักมากมันเหนียวนิดนึงอ่ะ โอ้ยดูนี่ค่ะไขมันเยอะเลย ไขมันเป็นชั้นเป็นชั้นเลยอ่ะ กาด อิ่มมาก จะหมดไหมเนี่ย มันมีกระดูกเยอะมาก และยากมากในการกัด และทำให้ปวด ดูกระดูกอ่อน ยากมากในการเคี้ยว แต่มันจะหงึบงับหงึบงับนะคะ อืม ใกล้จะหมดแล้ว แต่เริ่มกินช้าลงเพราะว่าอิ่มมาก โอเค เหลือแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว หุยมัน อร่อยมากอะ อร่อยมาก ดูหน้าตาคนกินนะคะ ดูมีความสุขมากกับหมูห้ากิโล เคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว โอเคค่ะ ถ้าชอบวิดีโอยังไงกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ อยากให้กินอะไร คราวหน้าจะทำให้นะคะ วิดีโอนี้เพื่อคุณค่ะ พบกันใหม่นะคะกับ Chickypie ค่ะ บ๊ายบาย